เฮ็ดเวียก บ่นั่งนะ บ่อยากนั่ง อันเคยไปงานดองบ่แบบเขาเฮ็ดงานดองมีตำบักหุ่งหั่นน่ะ โอเค โอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว อันนี้แม่นของหวานเนาะ ลีกแม่โอ้สินั่งหั่นน่ะ <laughs> จกไหมจกเขาไหม
บ่ชวนหมู่มาหลายๆคนเนี่ยมันจั่งม่วน กินข้าวนำกัน ห่างหายจากกัน บ่ได้มาพูดคุยกัน
นี่สิถ่ายประจานก่อนมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บ่แม่นมาดีเด้อมื้อนี้นะถ่ายประจานน้องอาเซ็งก่อนเฮ็ดเวียกก็ยืนเฮ็ด <laughs>
คุณม่านดิ
คนมัน ยืนสับบักหุ่งเนาะบ่แม่นประจานและสู่ความน่าฮักให้เบิ่งซื่อๆบ่ว่าสิเขียนให้เอ่ยฟ้าบ่เอ่ยฟ้ามาถ่ายประจาน
เฮ้ยโอเคอะ
นานาสิกินนำอยู่บ่ตำบักหุ่งนี่
มากินแต่ซิม
บ่กินแต่ซีมเนาะโอเค มีคนนึงแล้วซีมน้องแก้วเด้กินบ่
บอกกินสิ่งซื่อ
ซีมคือกัน โอ้สันเอ่ยฟาร์มกินเลย
โอ้ยทำน้องกินแม่ค่ะกินแล้วเอากินมันป้าอ่านเอ้ย
อือแม่นแหละเนาะคันเอ่ยฟาร์มกินสิหมดอาเซ็งบ่ได้กิน โอ้อาเซ็งกินผู้เดียวสนะเอ่ยฟาร์มสิซีมสนะซีมเป็นหมู่นั่นล่ะกับน้องแก้วกัน เฮ็ดจังได๋จังสิเข้าถ้วย
เอาแล้วให้สิกินนะเป็นหมูน้อง เพิ่นเลย
FC ให้ FC กินเป็นหมู่อาเซ็ง เอ่ยฟาร์มสิซีมซื่อๆคันกินแล้วมันสิหมด
นั่ง
รู้สึกบ่ค่อยยากมื้อนี้น่ะ บ่คือมื้อวานนี้มื้อวานนี้ยากยากแต่ว่าตำได้บ่แซ่บ
เนาะมื้อวานนี้ค่อยกาว่า
ย้อนเฮาตำมะฮุ่งสุกบ่มื้อวานนี้น่ะ แม่นอยู่บ่
บ่ฮู้
ป้าอาเซ็งใส่ซิ้นแนวนี้มาเลยในครูเห็นบ่ เว้าบ่
ก็ว่าเอาไปย่างบ่ซันที่มันเพียงมาแล้วไปว่า
ใส่ซิ้นตัวนี้งามกว่า
เราว่า ไม่เคโออี
เว้าไม่แคร์ใส่อาจารย์เลย คือโหดแท้
เออ
ซิ้นบ่แห้งก็เลยใส่ตัวนี้มาเนาะความจริงแม่นใส่ตัวนี้แล้วมันงาม อันนี้คือความจริงน้องอาเซ็งคิดตัวแล้ว
แม่นแล้ว
ขี้ดื้อขนาดเลย ดื้อสุดกับน้องอาเซ็งแล้ว ความขี้ดื้อบ่มีอีกแล้ว ส้มสายาอันเขาบอกว่าอาเซ็งขี้ดื้อนี่แหละ ดื้อส้มสายาส้มซื้อเลย
แม่น
คนบ่กินสิตำให้แล้วคนบ่กินนะ นี่แม่น ยืนเฮ็ดมื้อนี้นะ <laughs> มือยืนเฮ็ดเวียก บ่นั่งนะ บ่อยากนั่ง
ว้า
อันเคยไปงานดองบ่แบบเขาเฮ็ดงานดองมีตำบักหุ่งหั่นน่ะ อันเคยไปอยู่บ่
เคย
งานดองแล้วเขาเฮ็ดบอนตำบักหุ่งหั่นน่ะ ไปตำบักหุ่งอยู่หั่นเธอได้อ้ายอ้าย ผู้บ่าวหลายๆไปยืนเรากำลังสิตำเร็วๆกำลังตำๆเร็วๆกำลังอู้ เขาก็สิเบิ่งกลเฮาที่ <laughs> เบิ่งนั้นเบิ่งนี้ที่กระวนกระวายขนาดเลยพวกเจ้ารู้สึกแบบนั้นอยู่บ่ บ่รู้สึกเลย
รู้สึกคือกัน
รู้สึกว่าอยากกินตำบักหุ่งอย่างเดียว
บ่อายบ่ต้องอายอายบ่ได้กิน
แม่ดำ บอลนี้เข้าตามห้องบ่มีผู้ชายมีแต่ผู้หญิง
แต่ว่านาราก็รู้สึกแม่นบ่นาราก็รู้สึกอายๆแบบนั้นแม่นบ่ เอ้ยฟาร์มก็รู้สึกแต่ว่าเป็นตอนเป็นผู้สาวแล้ว
ทางคนไล่นี่ทางคนไล่กับคนเบาในมี
ผู้หญิงก็อายคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่อายแล้วหมายถึงตอนนั้นพู้นตอนที่ถ้าก็เป็นผู้สาวขึ้นใหม่บ่สินะไปงานดองนี่ ไปตำมักหุ่งผู้เดียวอยู่บ่อนตำมักหุ่งหันบ่กล้าไปเลยแนวใดก็ต้องมีหมู่เป็นสองคนเนาะจึงไปถ้าผู้เดียวนี่ คือสิบ่ได้กินตำบักหุ่ง อาเซ็งเด้ไปตำผู้เดียวได้อยู่บ่ อายคือกัน
ค่อยนี่แห้งอาย
แฮงอายบ่ต้องกินเลย
ถ้าเข้าตาก็ตำได้แล้วไปกิน
<laughs> ถ้าผู้บ่าวตำแล้วเราไปกินเนาะ โอเค โอเค พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว อันนี้แม่นของหวานเนาะของหวานเพิบ เซิร์ฟบ่แม่นเพิบ ของหวานเซิร์ฟผมของข้าวเลยเนาะอันนี้นี่คือแกงมะเขือใส่ซี้นหมูแล้วก็ตำมักหุ่งของน้องอาเซ็งเนาะแล้วก็ทอดไข่ มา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 นั่งอ้อมวงกันเลยบัดนี้ โอ้เกือบนั่งลงบ่มีตั้ง <laughs> บ่มีตั้งเกือบนั่งแล้วล้ม โอ้ ลีกแม่โอ้สินั่งหั่นน่ะ <laughs> จกไหมจกเข้าไหม นี่แล้วก็ย้ายบ่วงกัน อันนี้เป็นของนาลานาลาว่านะ
โอ้ย
แต่ว่ามันเป็นของหวานก็คือ กินข้าวก่อนค่อยกินแม่อันของหวานหั่นน่ะ <laughs> ผิดสูตรได้อันนั้นน่ะกินก่อนค่อยกินข้าวมันผิดสูตรโอ้ซีมซื่อๆเนาะบ่ได้กิน โอเคซีมเด้อ ซีมนำกัน ข้าวเจ้าก็มีนะหรือว่าเอาข้าวเหนียวนำกันนี่แหละเนาะ กินข้าวเหนียวเนาะจึงได้ปัน มื้อนี้บ่ได้เตรียมข้าวมาที่มื้อนี้น่ะ
งาน
<laughs> คาน <laughs> มื้อนี้คานเตรียม หรือว่ามีเซนอีกแล้วนะละมีเซนว่าสิมากินข้าวให้นี่อีกแล้ว หรือว่าคาน
อืม
มาเด้อ กินข้าว
โอ้ยเรื่องอ่ะ
ซิมเบิ่งตำบักหุ่งน้องอาเซ็งเข้มว่าซั่นเอาเบิ่งดูน้องแก้ว
เป็นน้อยๆเอาน้อยๆ
จัดเบิ่งดู
เออกินน้อยๆเอากระแซบ
ฮู้แล้วซั่นน่ะตำบักหุ่งคนขี้ถี่ซั่นน่ะให้กินแต่น้อยเดียวเด้เนาะนาลาเนาะ
กินข้าวยังทำได้บ่แซ่บ
กินบ่แซ่บเลย กินแบบเอาซอสอันนี้ใส่ให้นะรู้สึกบ่แซ่บ
บ่ ไปกินอยู่เฮือนค่อยนะแฮงแซ่บ
อ๋อกินจนไข่อยู่เรือนเจ้ารู้สึกบ่แซ่บแต่ว่ากินอยู่เรือนเอื้อยฟาร์มรู้สึกว่าแซ่บ เอื้อยฟาร์มคือกันเอื้อยฟาร์มกินผู้เดียวรู้สึกบ่แซ่บกินนำหลายๆคนแล้วรู้สึกว่าแซ่บ
มาเด้อ
เป็นนำหลายคน มาเด้อกินข้าวว่าซั่น
เดี๋ยวกับไปละกงเด้
ไข่ แต่บ่อิ่มเนาะ ไข่แต่บ่ทันอิ่มหากันเริ่ม โอเคลงมือเลย น้องปะตังบ่มานี่หรือว่าบ่มาแต่หุงบ่มาแต่เฮือน
บ่มาแต่เฮือน
บ่มาแต่เฮือนบ่ แซ่บแท้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน เนาะนาลาเนาะ
เผ็ด
<laughs> เนาะน้องแก้วเนาะ กินนำกันหลายคนจึงแซ่บ
กินนำกันเด้อ
ก็บ่ได้บ่เค็มนะตำบักหุ่งนี่นะ <laughs>
เด้สู้เราสู้สิสู้เด้
เออเฮาว่าเฮาซิมซื่อๆบ่ได้
กะซิมกะห้าก็กินคำแรก
เอาละ
คือมาคือทีแต่ว่า
เอาละคือ
น้องซึ่งว่าไซว่าแต่ว่าซิมคือว่ากินว่าซั่น กินบ่หมดดอกอะเซ็งน้อยเดียวส่ำนี้ก็กินบ่หมดดอกเนี่ย มันเผ็ดแล้วก็เค็มเนาะ
กากาบ่เผ็ดเด้
บ่เผ็ดว่ะ
บ่เผ็ดเผ็ดนิดนึง
บ่เผ็ดดิเอื้อยฟาร์มคือรู้สึกเผ็ดแท้ว่ะ มื้อนี้เอื้อยฟาร์มบ่อยากกินของส้ม
กินข้าวให้
อืม
กินข้าว
กิน
มือปริศนามาแต่ไสนี่ มือปริศนากำลังลักจืนไข่นี่นะ <laughs> โอ้นี่เลยนี่มือปริศนา
มาเด้อกินข้าวเด้อ ขอกินน้ำแน่
โอเค มากินนำกัน แซ่บ
เจ้ายิ้มแล้วสิร้องเพลงก่อนฟัง